ข่าวดีล่าสุดกลุ่มนี้เตรียมรับเงินเยียวยาคนละ 2,000 บาทปลายเดือนตุลาคมนี้ เช็คด่วน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีกับพี่ก็ไม่พลาดการนำข่าวสารการแจกจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือประชาชนจากทางรัฐมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังคลิปนี้เป็นข่าวดีนะคะจะมีการจ่ายเงินเยียวยากันอีกแล้วนะคะในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้โดยรับเป็นเงินสดคนละ
พี่เกด
2,000 บาทเลยนะคะกลุ่มไหนจะได้รับเงินเยียวยาส่วนนี้บ้างมาฟังรายละเอียดกันในคลิปนี้ก่อนไปฟังก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องด้วยการกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันค่ะเอาละค่ะไม่รอช้านะคะเราเข้าเรื่องกันเลยนะคะก็นับว่าเป็นข่าวดีนะคะช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้นะคะแจกเงินกันอีกแล้วคนละ 2,000 บาทนะคะไม่ต้องลงทะเบียนไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันใดๆทั้งสิ้นกลุ่มโชคดีก็ได้แก่กลุ่มพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะที่มีลูกๆเรียนอยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งล่าสุดนะคะก็มีการอนุมัติเงินช่วยเหลือแล้วนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้มีการช่วยเหลือนะคะของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเลยนะคุณพ่อคุณแม่หลายท่านนะคะสอบถามกันเข้ามาเยอะมากนะคะคลิปนี้ก็เป็นข่าวดีเลยละกันนะคะนอกจากจะอนุมัติแล้วนะคะก็คาดว่าจะจ่ายเงินได้ในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้นะคะ
ถิ่น
เตรียมติดตามกันได้เลยนะคะจะจ่ายเป็นเงินสดหรือโอนเข้าบัญชีก็รอติดตามข้อมูลพร้อมๆกันนะคะส่วนกำหนดวันที่แน่นอนชัดเจนนะคะทางช่องจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้นำความคืบหน้ามาแจ้งให้ทุกคนได้ฟังว่าปลายเดือนนี้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะก็จะได้รับเงินเยียวยาในส่วนนี้ด้วยนะคะที่สอบถามกันเข้ามานะคะว่าลูกอายุเท่าไหร่ถึงจะได้รับเงินนะคะเขาก็จะยึดการมีสถานะเป็นนักเรียนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กณปัจจุบันนะคะว่าณปัจจุบัน
และ
เด็กๆนะคะยังเป็นนักเรียนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอยู่หรือไม่ถ้ายังเป็นนักเรียนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอยู่นะคะก็จะได้รับเงินเยียวยาเช่นเดียวกันนะคะคลิปนี้นำข้อมูลข่าวสารมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันสวัสดีค่ะ